ชีวิตคุณป้า หกสิบห้า ปีแต่งงานมา ห้า ปีเนาะสามีมีลูกสองคน คอมเมนต์นี้ยายจ๋าขออนุญาตหยิบยกมาทำเป็นวิดีโอนะคะในความรู้สึกอึดอัดเนาะสั้นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้คอมเมนต์วันนี้สดๆหมาดๆจาก สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเราอายุ หกสิบห้า แล้วสามีลูกติดสองคนอ่าเกิน ยี่สิบห้า แล้วทั้งสอง สามีมีบริษัทเป็นของตัวเอง สามีเลี้ยงเราได้ไม่ลำบากไม่ต้อง ไม่ต้องส่งเงินให้ญาติทางไทยนะเลี้ยงเราคนเดียว เราสุขภาพไม่ค่อยดีแต่งงานมาห้าปีไม่ได้ทำงานเขาบอก เลี้ยงเราได้แต่ลูกเขาต้องการให้เราทำงานแต่เราทำงานไม่ค่อยไหวแล้ว เราควรทำอย่างไรดีเขาก็ ฟังลูกเขาอยู่บางครั้งเราก็อึดอัดบ้างนะคะอันนี้คือความรู้สึกขั้นต้นอย่าลืมนะคำว่าเขาก็ฟังลูกเขาอยู่มันเป็นบ่อเกิดแห่งอันตรายของชีวิตเราในข้างหน้าป้าขานะคะขอฝากตรงนี้เนาะถ้าเรามีความรู้สึกตรงนี้หนึ่งสามีเขายังรักเราอยู่ถึงแม้เขาจะฟังลูกเขาก็ตามอ่าอายุเราหกสิบห้าเราจะไปทำงานอะไรได้ หนึ่งเขามีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะสองเขาเลี้ยงดูเราได้แต่เขายังฟังลูกเขาอยู่ในมุมนี้เราจะต้องมาเปิดใจพูดคุยกับสามีนะคะน่าจะอายุเยอะเช่นกันเนาะทั้งคู่นะคะกับสามีว่าอืมฉันรักเธอเธอรักฉันรับผิดชอบชีวิตของฉันเรามาอยู่ด้วยกันห้าปีฉันเข้าใจความรู้สึกของลูกคุณแต่ตัวฉันเลือกที่มาอยู่กับคุณไม่เคยเอาภาระปัญหาเมืองไทยมาให้คุณรับผิดชอบมีเพียงแค่ชีวิตฉันแล้วถ้าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นคุณจะ support ฉันยังไงเปิดใจคุยด้วยมุมเทคนิคของเราที่ควรคุยกับผัวนะคะ เพราะนี่คือเป็นบ่อเกิดอันตรายยิ่งคำว่าสามีฟังลูก นะห้าปี ห้าปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นเวลาที่เขาดูแลเราได้แต่ ต่อไปนี้หรือวันพรุ่งนี้ต่อไปข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเปิดใจและทีนี้สามีเขายังรักเราอยู่เขาก็จะได้มีความรู้สึกว่าอ้านั่นนี่แสดงออกในมุมไหนนะคะหรือสิ่งที่เขาให้เงินเรา เราควรเก็บอย่าลืมข้อหนึ่งเน้นเน้นเงินต้องมีในบัญชีตัวเองในมือตัวเองนะคะพี่น้องขาหนึ่งอย่างน้อยอ่าถึงเวลาปุ๊บปั๊บขึ้นมาเราจะได้มีเงินซื้อตั๋วกลับบ้านเรา นะคะสองสุขภาพร่างกายนะก็ต้องรักษาด้วยเงิน สามอืมการอยู่ด้วยกันห้าปีผ่านพ้นอ่าอยากย้อนถามว่าคุณป้ามี สัญชาติประเทศที่มาอยู่หรือยังเนาะอันนี้ไม่ได้เน้นได้บอกว่าอยู่ประเทศไหนนะคะมามองตรงนี้เนาะ นะคะสาม การที่จะพูดคุยกับเขาว่า อ่า หาหาส่วนเก็บป้องกันตัวเองเนี่ย ไว้ในวันข้างหน้าเนี่ย เหมือนกับเออ ฉันเก็บเงินเข้าบัญชีให้ฉันสักสามร้อยได้ไหมอ่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะเก็บ save แบบไม่ใช้ เผื่อไว้ป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ็บป่วยขึ้นมา ฉันจะได้ไม่มาห่วงว่าส่วนในสมบัติของเธอนู่นนี่นั่น มันจะเป็นมุมที่เราจะพูดทางไหน แต่อย่าคิดเพียงแค่ว่าเราไม่เอาอะไรเลย เพราะอายุเรามากแล้วเราตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้แล้ว ความอึดอัดที่มีอยู่ในใจ เพราะอะไร หนึ่ง เรารู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่ แต่เราไม่กล้าพูด สอง ถ้าเราพูดออกไป เอ๊ะ มันจะได้คำอย่างที่เราต้องการ หรือมันจะผิดหวัง สาม ถ้าเราเก็บเก็บคิดและมโนไปเองทั้งสองอย่างที่ยายจ๋าพูด มันก็จะสร้างความทุกข์ ให้กับตัวเรา แล้วเราก็จะป่วย ป่วย ป่วย ทั้งสุขภาพร่างกายเรายิ่งไม่ค่อยดี หัวใจเราก็จะแย่ลงทุกวัน การที่เราจะกล้าตัดสินใจขึ้นมาถามผัว ที่รัก ฉันยุปูนนี้แล้ว ฉันจะทำงานได้ยังไง ฉันรู้ว่าคุณมีลูก ลูกคุณสำคัญ คุณรักลูกฉันเข้าใจ แล้วตัวฉันล่ะ อ่า วันข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรการันตีชีวิตฉันไหม เราพูดได้ตั้งแต่ตอนนี้ เราไม่ได้ต้องการที่ได้ทั้งหมด นะคะ ชีวิตฉัน อ่า ถ้าฉันตายกับเธอสาธุ ให้พูดคำนี้เลยนะ สาธุบุญวาสนาขอให้ฉันอยู่กับเธอ ฉันรักเธอ ขอให้ฉันอยู่กับเธอ แล้วตายไปกับเธอ ขอให้ฉันตายก่อน คำว่าตายก่อนทำไมรู้ไหม มันเป็นแรงจูงใจให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้ คืออยากมีชีวิตของเขามีคุณค่ามากกว่าสมบัติ เพราะมีเขาเขาบอก เอ่อ เขาปฏิบัติดูแลเราได้ นะขอให้ฉันได้อยู่กับเธอจนวันฉันตาย นะ สาธุบุญนี้ ขอให้เป็นแบบนั้น เพราะนี่คือบุญวาสนาของเรานะคะ สอง อ่า พอเราพูดแต่ทีนี้ถ้าเกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ลูกเธอเข็นฉันทำงานฉันอายุหกสิบห้า ถ้าอีกห้าปี เจ็ดสิบ อืม ฉันจะทำอะไรได้ ถ้าเกิดขึ้นในวันนั้นเธอไม่อยู่ฉันจะไปยังไง อย่ากลัวที่จะถาม เพราะเราอายุมากแล้ว เราไม่มีเวลาที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เราไม่มีแรงที่จะไป ใช้ชีวิตที่ลุกขึ้นไปทำงานเพื่อสร้างหลักให้กับตัวเองได้แล้ว นะคะ วัยหกสิบห้าเนาะ เอาจริงๆ เอฟ ซี ที่คุยกับยายจ๋าถ้าห้าสิบขึ้นมาเนี่ย ยายจ๋าบอกเลยว่าถ้าสตาร์ทจากชีวิตเริ่มต้น ให้พูดแบบเคลียร์ๆในความรู้สึกว่าเราต้องการคน support อ่ะ หลักค้ำประกันนะ คุณจะให้ฉันได้เท่าไหน อ่า บางคนอาจจะวางเงินให้หมื่นสองหมื่นเก็บแยกไว้ให้กับเราโอเค นั่นเป็นสิ่งที่เราพอใจ หลังจากนั้นความสุขอยู่ด้วยกัน บางคนจะมีแบบไหน เทคนิคที่เขาได้นะคะ จากการที่ป้องกันชีวิตเรา อ่าไม่ได้โลภที่จะเอาทั้งหมดแต่ส่วนที่ป้องกันเราต้องมีและต้องพูด แล้วยิ่งคุณป้านะคะคุณป้าเพิ่งมาห้าปี ห้าปียังอยู่ในปัจจัยเริ่มต้นของชีวิต นะห้าปีมีคำพูดของลูกและผัวเริ่มอ่อนๆผ่อนตามไปหาลูกเขา อันนี้เรายิ่งติวเข้มให้กับตัวเองแต่ต้องใช้เทคนิคนะใช้สติ ใช้ความรู้สึกพูดคุยกับสามีเนาะก็ขอให้คุณป้ามีทางออกนะคะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ในตรงนี้คำอึดอัดอยู่ในใจมันจะสะสางได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าพูดกล้าเคลียร์ ชีวิตเราเอาจริงๆนะการพึ่งพาคนอื่นเนี่ยมันเหมือนกับอยู่กับเส้นด้ายนะคะอยู่กับส้นด้ายเส้นด้ายชีวิตผัวเมีย นะคะผัวเมีย อ่าเราพูดกันไม่ได้หรอกว่าเราจะอยู่กับเขาไปจนวันเขาตายหรือวันเราตายไปจากเขาถ้าเป็นไปได้แบบนั้นนะคือว่าบุญของเราอยู่คู่กัน การจากตายยายจ๋ามองว่านี่คือรักแท้ แม้แม้ว่าจะอยู่แบบทะเลาะเบาะแว้งก็ตามอยู่จนคนหนึ่งตายจากกันเนี่ยนะคะมันเป็นคู่ของเราละ แต่ เรากำลังอายุมากแล้วมีความรู้สึกเสี่ยงกับชีวิตของตัวเองว่าเขาจะมาทิ้งเราอ่าแล้วลูกเขาเกิดใส่ใส่ใส่ขึ้นมานะคะแล้วเขาเชื่อไปหมดแล้วเราเนี่ยจะเข้าเจ็ดสิบอยู่แล้วเราต้องลุกมาเตรียมพร้อมป้องกันตัวเองในตรงนี้ ที่ยายจ๋าพูดวันนี้ไม่ให้คุณป้า อ่าจิตตก แต่คุณป้าต้องดึงพลังนะคะ ดึงสติเนาะเพื่อรักษาหัวใจเราอย่าลืมนะเราเพียงคนเดียวบอกเลยจงใช้นึกถึงคุณค่าของตัวเองคุยกับผัวว่า ชีวิตฉันเพียงคนเดียวอ่าเลือกที่แต่งงานมาอยู่กับเธอเพราะฉันรักเธอหวังพึ่งเธอเป็นที่ตาย สุดท้ายของฉันเพราะฉันไม่ได้เอาภาระครอบครัวมาให้คุณคำนี้เด็ดมากคุณมีคุณป้ามีหัวข้อในความรู้สึกเราไม่ได้สร้างภาระให้กับเขาเพียงเราตัวคนเดียว ความอึดอัดก็คือเรามีเงินรองกระเป๋าเราหรือยัง ชีวิตเรานะคะคุณค่าตรงนี้และสิ่งที่จะป้องกันตรงนี้ได้ก็คือตัวเรากล้าพูดเท่านั้นอย่าเก็บความอึดอัด อย่าคิดอยู่คนเดียวถ้าเขาแสดงออกในมุมนั้นก็เปิดใจคุย อย่างมีสติคุณทำให้ฉันกลัว คุณทำให้ฉันกลัวเพราะสักวันหนึ่งถ้าคุณทิ้งฉันนี่ฉันไม่มีทางไป ฉันรุ่นนี้แล้ว นะคะลองดูเนาะพี่น้องขานะคะป้าป้าแม่แม่ทุกท่านคิดยังไงกับคลิปนี้คิดยังไงกับที่ยายจ๋าพูดออกไปแบบนี้เสริมเติมเพิ่มง้อคิดไอ้แง่คิดให้กับยายจ๋าด้วยเนาะแล้วก็ให้กับคุณป้าเจ้าของเรื่องด้วยนะคะขอบคุณขอบคุณเนาะขอให้ทุกอย่างมีทางออกนะคะอืมไปได้ด้วยดีแก้ไขทุกปัญหาได้ด้วยสติของเราไม่มีใครช่วยเราได้นะคะนอกจากตัวเราเองเนาะขอบคุณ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 คุณป้าที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ เนาะสติรักษาสุขภาพกายใจก่อน ความสวยของเราด้วย หกสิบห้า เราก็สวยในแบบ หกสิบห้า นะคะ หญิงไทยบอกเลยว่ารุ่นใหญ่ก็ยังสวยอยู่นะความสวยของเราด้วยสติของเราด้วยอ่อนอ้อนของเราด้วยนะคะทุกเทคนิคเราต้องออกมาใช้ อย่าใช้อย่าทำตัวเป็นของตาย และกลายเป็นขยะในบ้านของผัวพี่น้องนะลูกมามองเป็นขยะแล้วเออคนอื่นยังโอเค แต่ถ้าผัวมองเป็นขยะเมื่อใดทุกจะมาตกอยู่ที่เฮาบว่าสาวน้อยสาวใหญ่หรือรุ่นเกษียณก็ตาม พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อฝรั่งหาเมียง่าย มีเงินนะยิ่งมีเจ้าของบริษัทเป็นของเจ้าของแบบนี้ ระวัง อืม เตรียมพร้อมเงินเงินเก็บใส่กระเป๋าเจ้าของค่ะ